นี่นะคะ เอากล้วยมาให้ลิงนะคะให้กินกันใหญ่เลย นี่ สามหวีใหญ่ๆเลยนะคะ นี่นี่น่ารักมาก เห็นไหมเห็นไหม วิ่งไปโน่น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 
มันบอกมันปอกไม่ออกมันก็แค่มันปอกไม่ค่อยออก
เออคันยิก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 
ดู
ฮะ ลิงบอกไม่ออกเลยค่ะกล้วยอะไรคะเนี่ย
แดกทั้งเปลือกไม่เลย ยืนมองมีใครเลยมาเอ้ยยืนมอง
โอ้ยยืนได้ด้วยโอ้ยเก่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ่าฝูงมาเหรือวะเหมือนจ่าฝูงมาวิ่งหลบเห็นไหม
ใครอ่ะ วิ่งหนีเลยอ่ะ
ไหนโอ้โห
โอ้ ไหนตัวมา
ดูตัวใหญ่อะจ่าฝูงมาตรงไหน
ไหนอ่ะเจ้าฝูงอ่ะ
มันวิ่งกันขนาดนั้นน่ะแสดงจ่าฝูงมา
วิ่งไปเลย